อันดับที่ สิบ จะเป็นถุงซิปฆ่าเชื้อโรค Mister Fox อันเนี้ยสำหรับคุณแม่สายแบบเที่ยวนอกบ้านหรือคุณแม่ออฟฟิศที่แบบปั๊มนมที่ทำงานนะคะ ตัวนี้เวลาแกะออกมามันจะเป็นถุงแบบนี้ค่ะ มันสะดวกมากๆสำหรับคนที่เดินทางแล้วคือทุกที่มันมีไมโครเวฟนะคะ เวลาคุณแม่ล้างขวดนมเสร็จแล้วล้างสะอาดแล้วเราใส่เข้าไปในนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีวิธีการใช้งานบอกนะคะ ว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ก็คือล้างเสร็จแล้วใส่น้ำลงไป หกสิบ มลใช่ไหมคะ คุณแม่ก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้ว หกสิบ มลฉันจะทำยังไง เราก็ตวงจากขวดนมเราเนี่ยแหละ ขวดนมเราจะมีบอกอยู่แล้วว่า หกสิบ มลแค่ไหนเราก็ตวงแล้วใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดซีลแล้วนำเข้าไมโครเวฟค่ะ เมื่อนำเข้าไมโครเวฟเสร็จอ่าถ้าสงสัยมันก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า นาทีนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะว่าไมโครเวฟเรากี่วัตต์ นะคะ ดูตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะมีช่องรูเล็กๆนี่นะคะ เขาเขียนเลยว่า hot steam ให้ระวัง ก็คือตรงนี้เป็นรูที่เราสามารถเทน้ำออกได้ แล้วเราก็เก็บไว้อย่างเงี้ยแหละ จนกว่าเราจะใช้งานนะคะ มันก็จะปลอดเชื้ออยู่ในนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวถุงนี้สามารถใช้งานได้ซ้ำถึง ยี่สิบ ครั้งนะคะ อันนี้นะคะ มันจะมีตัวเลขให้ติ๊กค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบ คุณแม่ใช้ไปแล้วก็ติ๊กไปว่ากี่ครั้งกี่ครั้ง แต่ที่สำคัญต้องเช็คก่อนว่าใส่น้ำหรือยังก่อนเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ หนึ่ง กล่องก็จะมี ห้า ถุง แปลว่า สองร้อยสิบเก้า บาทเนี่ยใช้ได้ หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ